สวัสดีเช้าเช้าครับ ต้องมีสักวันนะฮะที่จะต้องเป็นอย่างนี้ฮะ ครับเหมือนเดิมครับมาดูชมนะครับพริกเหลืองอินโดฮะ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
นี่ครับ ดกตะล่ำตะเลือกเลยฮะ
วันที่ทุกอย่าง เปิดทางให้สมดังใจ
ดังใจ
ถึงน้ำ
เพียงใด หัวใจ
จะคอยจะ
จะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง เธอที่หวัง
ถึงแม้ทุกอย่างยัง
ทุกอย่างยังมีมืดมน
เพราะยัง
มีเงา
ของเขาเข้ามาปะปน
เขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ทนบนทางใฝ่ฝัน
จะรอวันนั้น รอ
วันที่ฉันเป็นจริง
ได้
ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ครับวันนี้นะครับวันที่ห้านะครับ เดือนมกเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนแห่งความรักฮะ เก็บพริกเหลืองอินโดฮะวันนี้วันที่ห้าเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้าฮะ แปลงนี้เก็บงวดที่สามฮะ ที่สองที่สามที่สามวันนี้ฮะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ฮะ ดกเป็นฟัดเป็นฟ่อนเป็นก้อนเป็นเป็นจุกเลยฮะ ความพยายามอยู่ที่ไหนฮะความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นฮะ ก็ผลิตภัณฑ์ของเขาดีจริงๆฮะจากคุณพ่อที่รู้คร่าวๆนะฮะว่าเป็นชีวพันธุ์นะฮะ อ่าเขาเรียกว่าปลอดสารพิษด้วยเห็นว่านะ อ่าระบบฉีดแล้ว
ต้องม
อ่าก็เพิ่มจุลินทรีย์ไปในตัว
ีสักวันต้องมีสักวัน
นะครับพื้นที่
จะเดินตามฝัน
ในแหล่งนั้นๆก็
ไม่ท้อไม่ วันด้วย
จะเป็นตัวลินทรีย์ตัวจุลินทรีย์ที่ทำลายนะครับทำลาย ตัวตัวร้ายนะฮะ เชื้อราร้ายฮะมันก็จะหายไปเอง
เป็นคู่
อ่านั่นคือ
ในยาม
ของเกษตรนะฮะรู้สึกว่านะฮะที่พ่อ เล่าสู่กันฟังฮะ ใครสนใจทักแชททักไลน์นะครับดูในช่อง YouTube พิมพ์คำว่าพริกเหลืองอินโดนะครับก็จะพบ นะครับสิ่งที่น้าชัยพูดคือ จุลินทรีย์นะฮะ เดี๋ยวน้าชัยจะไปถามดูนะฮะว่า ตัวไหนนะฮะที่สามารถ ช่วยให้พริกดก ขนาดนี้นะฮะ ดกแล้วก็ ดีมากฮะ นี่ พริกไม่เน่าด้วยฮะดูเม็ดมันนะฮะดูใบนะฮะ ดูใบฮะความทนทานความ อะไรต่างๆนะฮะหนอนไม่กล้าเพี้ยไม่กล้ากินนะฮะ เก็บเหลืองแดงส้มนะฮะพริกเหลืองอินโด นะครับ